งานมันเกิดยกหลังต้นเลยเนอะตรงหลังเวทีก่อนปักหลังเวทีเลย ไอ้ที่สู้กันก็ดับไปยิงเนี่ยไอ้ที่ต้นซึ่งเราเลยใช้หนึ่งเสียง
จอมบินอยู่ไหน ตอนมันอยู่ไหนจอมบิน
อันนี้ก็เก็บบรรยากาศบรรยากาศหลังงานรบนกับพี่ประดิษฐ์ครับผม
มัน
ไอ้นี่หัวหัวเรือครับ <laughs> หัวเรือกินได้มั้ยคือมากเกินครับ
กินไม่หมด มา มาไล่เมนู
ไล่เมนูเกินครับก็ งานรวมพลปีนี้ก็เดี๋ยวก็ได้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 ชมเทปหญิงน่าจะประมาณหนึ่งเดือน อ่าได้ชมบรรยากาศของน้องยำลองดี ปีนี้ก็คนก็พอสมควรปีนี้นะก็ประมาณ
แต่ว่าก็ว่าคนมากว่าพี่เลย
คนมาว่าเราอ๋อก็ปลาปลาไม้ไปนั่นครับปลาไม้ปลาไม้อยากให้คนหมากๆแต่ว่าเราดับเกยิบคนเหมือนเดิม
วันพุธวันเย็นนั่นนะ
อันนี้ก็เป็นงัวเทยาง
วันพุธ
คือกับข้าวมากเกินกินไม่หมด
กินไม่หมด
ครับ
วันที่
ที่สาม วันวันที่หนึ่ง
สอง
สองวันจันทร์
วันที่สาม
สามวันพุธ ได้แต่อันนั้นยังไม่นั่นนะบท